ในตอนนี้มีชื่อว่าการใช้ Masking แบบเลือกวัตถุด้วยปัญญาประดิษฐ์นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลือกที่มีเข้ามาใหม่ใน Masking Tool เวอร์ชันสิบเอ็ด ขึ้นไปของ Lightroom Classic นะครับ การใช้งานเลือกวัตถุด้วย เอ ไอ นั้นนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องเปิดเครื่องมือ Masking Tool ซึ่งอยู่ทางขวาเหนือแผงควบคุม Basic ก่อนนะครับ ตัวเลือก Select Subject หรือเลือกวัตถุด้วย เอ ไอ นั้นเป็นไอคอนที่หนึ่งเลย ไม่มีคีย์ลัดนะครับ เราก็ทำการคลิกแล้วโปรแกรมนะครับ จะทำการหาให้เลยว่าส่วนที่คมชัดที่สุดในโฟกัสของภาพถ่ายภาพนั้น กินบริเวณประมาณไหน อย่างภาพถ่ายที่คุณเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ เป็นภูเขาหินปูน ซึ่งเป็นการถ่ายด้วยเลนส์เทเลนะครับ การถ่ายภาพด้วยเลนส์เทเลเนี่ยนะครับ มันจะช่วยเบลอนะครับ วัตถุที่อยู่ห่างไกลออกไปได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นเองนะครับ ความคมเบื้องต้นของภาพถ่ายก็มีผลที่จะทำให้การคัดเลือกวัตถุด้วย เอ ไอ มีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหน ดังนั้นเนี่ยนะครับ ในบางภาพถ่ายที่ขอบวัตถุนั้นเรียบเนียน มีความเป็นไปได้ว่าการเลือกพื้นที่นะครับ วัตถุนั้นๆด้วย เอ ไอ จะถูกต้อง แต่ถ้าเป็นภาพที่มีรายละเอียดซับซ้อนแบบนี้ยังไงก็ไม่ถูกต้องแน่นอน ซึ่งการใช้งานแบบเลือกวัตถุนั้นนะครับ จะต้องใช้ร่วมกันกับตัวฟิลเตอร์ตัวอื่นในกลุ่ม Masking Tool ซึ่งผมจะใช้ brush แล้วกันนะครับ ผมจะลบด้วยพู่กัน ซึ่งในโหมดลบของพู่กันนั้นนะครับ ก็คือการคัดเลือกพื้นที่แบบแบบลบ เราเลือกโหมดลบแล้วเราก็เลือกพู่กัน มันก็เท่ากับการที่เราใช้เอฟเฟกต์ของพู่กันในการเลือกพื้นที่ครั้งนี้เพื่อลบนั่นเองนะครับ นี่จึงเป็นการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ควรพิจารณาให้ออกนะครับ ด้วยประสบการณ์ในการใช้งานเอาเองด้วยว่าการเลือกพื้นที่ในลักษณะใดนะครับ ให้ความแม่นยำในการคัดเลือกมากที่สุด จากนั้นเมื่อเราทำการเลือกพื้นที่ได้ สมมติว่าพร้อมแล้วก็แล้วกันนะครับ ก็ใช้ตัวไอ้พวกสเกลพวกนี้ใช้ได้เลยนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ไม่ยากอะไร มีตัวเลือกเพียงตัวเลือกเดียวในการเลือกวัตถุด้วย เอ ไอ ก็คือ invert นะครับ มันก็เป็นการเลือกพื้นที่ที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามทั้งหมดกับพื้นที่ที่เราเลือกไว้นั่นเองนะครับ